สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตั๋วกาชานะฮะ มีเพิ่มโอกาสได้รับอยู่นะฮะ นี่สองตัวเก่งนะฮะ <laughs> แต่จริงๆอยากได้ตัวนี้ตัวเดียวแหละ ศิษย์จอมขมังเวทโอ้โหชื่อเท่นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่ ผู้มีวิชาอาคมและร่างสุดท้ายครับพานจระเข้ครับผม เป็นธาตุแสงนะครับตัวนี้ธาตุแสง เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆหนอนแสงเลยนะครับอ่ะดูดูดูระยะโจมตีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบยิงไกลสุดจออ่ะโคตรไกล อยากได้มาติดทีมสักนิดนึงนะฮะ แต่จะออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับคือตัวใหม่ๆมาเราก็ต้องหยอดใช่ไหมหยอดเรื่อยแหละอ่ะ หยอดนิดหยอดหน่อยแต่ก็ต้องหยอดนะครับเพิ่มโอกาสได้รับมาแบบนี้ก็จัดเลยแล้วกันนะครับผม เอาละ ห้าตั๋วแรก ออกเลยเปล่า ยังไม่มา ตั๋วมีสี่สิบเก้าใบนะใช้ไปแล้วห้าใบ ไปต่อนะฮะ ต่อเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเองอ่ะถ้าเกลือก็เกลือไม่เป็นไร เฮ้ยตกใจตกใจไปต่อวัยรุ่น แสงยิงไกลสุดจอครับผม มา เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไปไหนหมดไม่รู้นะ เพิ่มโอกาสได้รับต้องมาหน่อยแล้ว ต้องมาหน่อยแล้ว ยังนะฮะเหลือยี่ยี่สิบเก้าใบนะ ไปเรื่อยๆจากสี่สิบเก้าใบดูสิจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ย ยังครับเหลือยี่สิบใบอ่ะจะมาหรือเปล่า ไปต่อนะครับ ผมมีตั๋วผมก็หยอดหมดอ่ะหยอด <laughs> หยอดให้หมดหมดไปเลยแล้วกันนะฮะ ต้องมาแล้วล่ะเฮ้ยเหลือเหลืออีกสามรอบเองว่ะ งามไส้แล้วพี่อาร์ต ไปต่อ ไก่ทองชาละวันอะไรเนี่ยออกยากแท้วะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มาเฮ้ย เฮ้ยมาจริงครับผม เอาแล้วทำไงดีเนี่ย โอ้เกิดเลยพี่อาร์ต สุดจัดประหลัดบอก เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วพี่อาร์ต จะเกิดปะเนี่ย อือหือ หาแสงมาครับ เอาแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดเลย ยัดเลยแล้วกันนะครับ ยัดเลยยัดเลยหนึ่งสองสาม สี่ กบแดงนะครับ สี่ตัวพอ ยัดกบเขียวดิ กบเขียวกบเขียวด้วย เอาอันนี้ออกอ่า ร้อยสี่สิบแล้วครับผม เรียบร้อย เปลี่ยนร่างเลยแล้วกันนะฮะ อ่านั่นไง ลุยต่อปะล่ะ เอ้า เปลี่ยนร่าง ขาดตัวจุตินะครับขาดตัวจุติตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ คาร่าใช่ไหม อ่าคาร่าราชินีคาร่านะครับผม ตัวจุติเป็นไง ขอส่องก่อนคาร่าคาร่าไม่อยู่ครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาจับนะฮะคาร่าเกิดกี่โมงไม่รู้นะ นี่นี่นี่ตีสองถึงหกโมงเช้ายังนอนอยู่เลย <laughs> จะตั้งจะตั้งให้มันเตือนก็ก็เกรงใจนะครับจะตั้งให้มันเตือนก็เกรงใจเรานอนอยู่เวลานี้เรานอนอยู่ก็เดี๋ยวเอาพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ดูดิ รับรูบี้ก่อนไก่ทองออกเฉย ไก่ทองสารวัน รับก่อนเลยห้ารูบี้นะครับ โบ๊ะ เรียบร้อยพี่อาร์ต เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม แล้วนะครับรูบี้ตอนนี้ สุดยอด นะ ออกออกเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาตัวไก่ทองออกมาเล่นดิ เอามาโชว์เอามาโชว์ก่อนนี่โชว์ตัวแรกเลย <laughs> เดี๋ยวรอพวกตัวจุติมาก่อนค่อยไปปั้น hyper กันอีกทีนึง ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะไปเปิด ไอ ดี น้องทางบ้านนะครับฝากเปิดมาอีก ไอ ดี นึง ตอนนี้ก็มาอยู่ใน ไอ ดี ของน้องทางบ้านแล้วนะฮะ โอ้มีท่านไออันเบโดด้วยนะครับผม ยอดเลย อ่ะไป น้องเขาฝากเปิดมีรูบี้เอ้ยไม่ใช่มีตั๋วกาชาอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมื่อกี้ผมก็ได้ไปแล้วนะครับ เจ้านี่นะครับ สิทธิ์จอมขมังเวทนะครับ ชลวันไกรทองอะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ผมก็หวังว่าให้น้องคนนี้เขาได้ด้วยนะฮะ มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองใบ หยอดไปลูก จัดไป ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแบบพี่อาร์ตเลยนะ เอาเว้ยวัยรุ่น มา ต้องมาเด้ยังนะครับยังไม่ออก ไปต่อไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ขอให้ได้แบบพี่อาร์ตเลยนะ จัดไปดิวัยรุ่น จัดไปเอ้ยไม่ใช่ครับ มันมาจระเข้ <laughs> เจ้าชายจระเข้เออเอ้ยเท่ดีอยู่นะก็มันก็เป็นร่างเด็กใช่ไหม เป็นร่างเด็กเออร่างแรกนะครับของตัวนี้นะฮะ เอ้ยแนวอยู่แนวอยู่แต่อยากได้นี่ครับไอ้ขี่แพนี่นะ อ่ะไปต่อนะครับผม บาวบาวบาวแสงบาวแสง บาวแสงขี่แพ เอาละเอาละ โอ้มันลึกเกยอมเพียงจงมา โบะ โบะเข้าให้โอ้สีเหมือนกันนึกว่ามาแล้ว สิทธิ์จอมขมังเวท อมมาลึกเกย จงมาครับผม โอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมา อุ้ยบาวครับแต่คนละบาวนะฮะ ไปต่อนะฮะ ลุยต่อลุยต่อ ยังครับยังไม่ใช่ครับผม ตัวกาชาก็ลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็หวังว่าจะได้นะ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสองใบแล้วล่ะ ไปต่อ เมื่อกี้น้องเขาได้จระเข้นะครับผม มูนมูนใส่ชุดอันนี้อันนี้อันนี้ก็มูนนะมูนดุริยางนะผม นี่มูนใส่ชุดจระเข้ ต่อไปอยากได้บาวขี่แพนะครับ มันจะออกไหมเนี่ย ตัวยิงไกลสุดจอนะฮะ โบ๊ะยังนะครับยัง ไปต่อ ขอให้ได้ขอให้ได้ครับผม อืมมงนะฮะยังยังไม่ออกเลย ไปต่อลูก ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ มาดิลูกอุ้ยหมูป่ามาบ่อยเว้ย ขอให้ได้ขอให้ได้มาอู้เท่ว่ะมีมังกรด้วยตัวนี้ ลุยต่อนะฮะ เฮ้ย ยังไงยังไง ไปต่อไปต่อ เอ้ยกบขายบอลมาลูกกบ อือหือ ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบตัวนะครับยังไร้วี่แววอยู่ ไปต่อ ขอให้ได้นะน้องเอ้ย ยังเลยครับ ไปต่อฮะ ไอ ดี น้องเขาไม่ออกเลยอ่ะ ขอให้ได้นะวัยรุ่น บาวไกลท้องมาดิ ลองยกเลิกสามครั้งให้น้องหน่อยหนึ่ง สอง สาม ไป เพิ่มโอกาสได้รับนะครับ มา ดาวินชีครับ ตัวนี้ทำพีร้อยเลยนะ <laughs> ของผมก็มีสแปร์ไว้ สามสี่ ตัวเลยนะสำหรับดาวินชีเนี่ย เหลืออยู่หกสิบตัวแน่ จะออกไหมเนี่ย เบาแสงขี่แพนะครับ ยังเลย ออกยากว่ะ ฮิเมะนะฮะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บในซวงครับ ไม่ออกครับผม เบามาดิ เบาอูจระเข้ครับอันนี้เป็นบอสจระเข้นะ ไม่ใช่มูลจระเข้ ไปต่อไปต่อตั๋วยังเหลือนะฮะ อุ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก อุ้ยไม่ออกเลยฮะเดี๋ยวยกเลิกให้น้องเขาใหม่สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายกเลิกห้าครั้งไปเลยแล้วกัน ต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย โอ้มันลึกก็เกย เดี๋ยวรู้เลย มา โอ้ยปูแดงมาเลยฮะ ไปต่อครับผม มา นี่บาวแต่คนละบาว ไปต่อขี่แพ้มานี่ขี่แพ้อูขี่เมฆครับโอ้ยจะเอาขี่แพ้ให้ขี่เมฆ <laughs> เหลือสิบใบครับ สองรอบสุดท้ายนะฮะ โอ้ย ดอกสุดท้ายอ่ะดอกสุดท้าย เพียง เปิดให้น้องเขาหน่อยมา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 วัยรุ่น โอ้ย อีโมโนมาสองอันเลย สรุปนะครับ ไอ ดี ของน้องทางบ้านที่ฝากพี่อาร์ตเปิดนะครับผมก็เปิดแค่ตัวนะใช้แค่ตั๋วรูบี้น้องเขาจะดองเปิดเกียร์นะครับก็ยังยังอย่าไปแตะรูบี้ของน้องเขา ก็คือใช้แค่ตั๋ว ใช้ไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับไอตัวไก่ทองชลาวันไอตัวบาวแสงขี่แพ้นี่ไม่มานะไม่มาแต่ว่า ตัวที่มาเนี่ยมันเป็นจระเข้นะครับ ก็เป็นจระเข้จระเข้ตัวใหม่นะจระเข้ตัวใหม่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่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 ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมูลมูลมูลเจ้าชายจระเข้นะครับ ชื่อก็จะมีหลายชื่อนะจระเข้ยักษ์ นี่เปลี่ยนเป็นจระเข้อสูรเก้าดาวเป็นราชาจระเข้อ่านี่ครับก็ตามนั้นนะอันนี้จะเป็นตัวชน ตัวชนน้องเขาได้ตัวนี้ตัวเดียว ไก่ทองไม่ออกนะครับพี่ต้องขออภัยด้วยนะที่แบบว่า มันไม่มา อ่านี่ครับเดี๋ยวค่อยให้น้องเขาไปเปิดเอา ต่อนะค่อยไปวิ่งมาเพิ่มนะครับ หาตั๋ววงตั๋ววิ่งมาแล้วเปิดเพิ่มเอานะครับขอให้น้องได้นะพี่อาร์ตคว้ามาให้ได้แค่ตัวเดียวเองวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย